ขับเป็นเปล่า
ขับได้
เอาดี
ได้
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์
เคยขับเหรอ
เคย
ขับเป็นเหรอขับตอนไหนอ่ะ
ปีที่แล้วสอง
โอ้โห
โอ้โห
รัน
พี่ไม่เชื่อ
แล้วมันปิดยังไงอะมันไม่มีปิดหรอปิดให้หน่อย
แม่จัดการเลยดื้อ
ปิดให้หน่อย
รันอย่าอย่าไป กดอะไรมั่วนะมันพุ่งนะเบรกแล้วกดปุ่มสีแดง อ่าโอเค
อย่าอย่าเพิ่งกิน ลูกศิษย์ป้าติ๋มอ่ะ ติ๋มอ่ะ ติ๋มอ่ะ พี่นิกกี้อย่าเพิ่งถามหนูต้องค่อยๆทีละ step หนูบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งถามหนู
ให้พี่อยู่นี่หรือให้พี่ขึ้นไปเล่นเกม
<laughs> ง่ายนะ
คลิปนี้ทำไมคลิปนี้โกลาจะทำอะไรให้พี่ใส่แว่นก่อนรันบอกไปเถอะคลิปนี้โกลาจะทำอะไรจ๊ะ
คลิป หนูจะทำกะเพรากุ้งใช่หุงข้าวแล้วเพราะว่าที่บ้านพี่นิกกี้มีกุ้ง
ทำไมถึงทำกะเพรากุ้ง
อ่ะค่ะเพราะว่าบ้านพี่นิกกี้มีกุ้งนะคะก็เลยทำกุ้งแทนจริงๆมีหมูด้วยแหละหมูเด้งแต่ว่าหนูอยากกินกุ้งก็เลยทำเป็น
อืม รอบรอบที่แล้วรอบที่แล้วเคยมาทำแล้วรอบนึงใช่ไหม
เป็นกุ้ง ใช่
ทำเมนูอะไรไป
ข้าวผัดแหนมซึ่งวันนี้ก็มีแหนมนะอยากกินไหมวันนี้ทำกะเพรากุ้งเดี๋ยวหนูทำข้าวผัดแหนมแยกให้ก็ได้
โอเคได้
งั้นก็ต้องไปซื้อกะเพราก่อน
กะเพรากระเทียมพริก
โอเคงั้นก็ต้องออกไปซื้อ
รถพี่นิกกี้ก็จอดอยู่หน้าบ้าน
เออรถใครก็ได้ไปดิ
พี่นิกกี้ก็ขับเลย
ฮะ
หรือจะหนูจะขับ
ขับเป็นเปล่า
ขับได้
เอาดี
ได้
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์
เคยขับเหรอ
เคย
ขับเป็นเหรอขับตอนไหนอ่ะ
ปีที่แล้วสอง
โอ้โห
โอ้โห
รัน
พี่ไม่เชื่อ
เสี่ยงแล้ว
ก็ลองดูแลมโบออกเลยเอ้ยเขาอะไรนะเฟอร์รารี่เฟอร์รา
ลำโบของใครอะรัน
โอ้ยแลมโบของใครอะ
รี่ พูดผิดพูดผิดเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่รถพี่นิกกี้เฟอร์รารี่กุญแจรถพี่นิกกี้ไหน พี่โต้กุญแจรถพี่นิกกี้อยู่ไหนเหรอคะเฟอร์รารี่เลย
ไม่มี
อ้าวจริงเหรอ
อยู่กับพี่นิกกี้เปล่า
เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยเอาจริงอะ
เดี๋ยวรอเขามาแล้วหนูแกล้งทำเป็นสตาร์ทรถดีป่ะเขามายังอ่ะ
ยังเขาให้อ่านไลล่าอยู่ ไปนั่งนิ่งๆก่อน
มันจะไม่พุ่งใช่ป่ะแค่เข้าไปนั่งไม่พุ่งเนาะ
ฮะ ก็เราไม่ได้สตาร์ทนี่อย่าสตาร์ทดิ
สตาร์ทตรงไหนอะพี่ไม่รู้ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
นี่ไงนี่ไง
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ฝั่งถ้าเหยียบเบรกอะมันคือ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
จะสตาร์ทเหรอ
ถ้าเหยียบเบรกมันคือไหนนะพี่เปิ้ลฝั่งขวาฝั่งซ้ายเบรกฝั่งซ้าย
ซ้ายทำอะไรอ่ะ
มาเร็ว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 
ระวังนะระวังนะระวังนะ
เอารัน ฝนตก เดี๋ยวรอฝนไม่ตกกันดิ
ฝนตกเกี่ยวอะไรแล้วขึ้น
รันเร็วรีบถ่ายเดี๋ยวพี่ต้องไปวันนี้มีธุระตอนกลางคืน
พี่นิกกี้เปิดประตูบ้านให้หน่อย
เห็นไหมดื้อเห็นไหมเห็นไหมดื้อเห็นไหมบอกแล้วเด็กคนนี้มันดื้อ
สอนหน่อยสอนขับหน่อย
เดี๋ยววันหลังสอนวันนี้
แล้วใครจะไปซื้อ
ก็เนี่ยไปซื้อด้วยกันนี่แหละไป
ยังไงอะมันไม่ติดปิดหรอปิดให้หน่อย
แม่จัดการเลยดื้อ
ปิดให้หน่อย
แล้วอย่าอย่าไป กดอะไรมั่วนะมันพุ่งนะเบรกแล้วกดปุ่มสีแดง อ่าโอเค ไปแล้วขับรถแม่พี่ไปขับเป็นป่ะ
ไม่เอา
ฮะ
หนู ปาดเสียวไปแล้ว
เอ้าพอรถแม่กูไม่ขับแต่พอเฟอร์รี่จะขับติดแบนแล้วรันติดหรูรถแม่พี่นี่คือรุ่นรถคันแรกในชีวิตของพี่แล้วรัน
เสียเสียเสีย
ไป เอาให้พี่ต้องขับด้วย
ไปคันไหนล่ะคะคันนี้
เนี่ยแม่รันขึ้น ข้างหลัง มาเลยไปที่พี่ต้องซื้อใบกะเพราเฉยพี่เนยไปดิเนยไปไปเลย
ใบกะเพราพริกเฮ้ยตัง
ตามพี่ไป
กระเทียม
ไอ้กระเทียมเนยทำเป็นบ้าอาหารอะ
เป็นเลยเซียนนะในขายแกง
เอาเหรอเด็กใต้เหรอเออเด็กใต้ต้องทำเก่งดิ
ตังพี่ตัง
ทำร้อยกันนะ
ทำหลอยนี่คือแกงเหรอ
เนยหรือทำร้อย
นี
ทำร้อยอยู่แล้วน้องอันนั้นเนยเอ้ย
่
คืออะไรอะ
เฮ้ยเด็กเด็กภาคกลางงงไหมพี่เด็กกลางงง
ทำร้อยก็คือทำซ่าทำซ่า ทำร้อยแบบคนใต้เวลาแบบน้องรันแบบน้องรันก็เรียกทำร้อยเหมือนกันนะ
คุณใจเหรอ รันทำหลอยไหม
ทำร้อยอะ
ทำร้อยทำร้อย
ทำทำร้อยก็คือแบบทำเท่อะพอตัวพอตัว
เวลาเวลา อ่ะเวลาไปเจอคนกลางเนี่ยไปถามเขาว่าทำหลอยไหมไปถามเออ
ทำร้อยเออ
ทำร้อยอ่ะ
คือแบบแม่งต่อยกันนะปักใต้มึงร้อยเออฮะร้อยเออ
ผู้เบา ผู้เบา
รันมึงร้อยเออไปเลยไปนั่งอะไรกันไป
พอเลย
น้องไปนั่งอะไรข้างหลัง
พอเลย
พอไหมถ้าไม่พอก็คนเดียวรอที่นี่คนนึง
ได้ครับ
พี่โต้งสมัยผมขับคันนี้ผมขับแบบเหยียบเกือบสองร้อยนะ
สองร้อยเลยเหรอ
เหยียบแรงสุดเลย
เฮ้ยเมื่อก่อนยอดฮิตเลยพี่รุ่นเนี้ย
ซีวิกแล้วก็ต้องแต่งแบบใส่โช้คเทอินด้วยนะ
ใช่
เมื่อก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนแม็กแม็กปลอมด้วย แม็กขอบสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดอะใส่โลเตี้ยโอ้โหแม่งเฟี้ยว ตอนเด็กๆอะ
แล้วก็เสียงท่อดังๆปะ
ท่อแต่ว่าพี่ไม่ได้เปลี่ยนท่อแต่ชอบชอบอยู่ท่อดังๆอะเท่ไหม
ปวดหู ปวดหู
ปวดหูแน่ฟังไม่ได้เดี๋ยวนี้
แบบรถปกติอย่างเงี้ย
แลมโบหรือว่าเฟอร์รารี่อะไรเงี้ย
ก็ยิ่งปวดหู
ปวดหูปวดหู
จะทำเผากุ้งกะเพราหมูสับแล้วก็ทำข้าวผัดแหนวเอ้ยข้าวผัด
เนยด้วยเนยช่วย
เข้าไปแนว
ข้าวผัดแมว
ข้าวผัดแหนมให้พี่เคิล
ครับ
อ่าแล้วก็เบคอนล่ะทำไรทอดพี่ชอบกินเบคอนทอดแห้งๆคลุกกับกระเทียมมาให้น้องสาวช่วยนะช่วยนะสองคนนะ
ทำแยก ทอดใช่แล้วก็อาจจะแบบว่าใส่ ใช่ แล้วก็ผัดมาม่าสูตรโกลันมีเท่านี้ค่ะ
ได้
อ่าโอเคทำให้ทุกคนกินด้วยอ่าโอ
สามสี่อย่าง
ไป
เค
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวล
เสียเวล
นี
า
่
า
โอ้ยถึงว่า ขอให้จีสาวเขาได้สุดยอดคารม
<laughs>
อ่ามีที่บดพริกไหม
ไม่มีต้องหั่น
โขลกโขลก
โขฮะ
ที่โขลกอ่ะหรือว่าที่ปั่นไม่มีหรอเออโขลกโขลกโขลก
แค่หั่น
ครกเมื่อกี้เรียกอะไร
ที่โขลกอ่ะ
ที่โคโอเอาไอ้นี่ก็ได้หั่นแล้วก็ตีกับมีดอ่ะ
เออได้ค่ะจานเฉียงอ่ะเคียงอยู่นะ
รู้จักดันเฉียงไหม
เขาเรียกเขียง
เออเขียงเขียง
เขียงรู้จักปะ
รู้จักเขียงแต่ไม่รู้จักดันเขียงพอไหมอ่ะ
พอค่ะเอาเอาเอาใส่อีกนิดนึง
เอามีเยอะยันตอกเอามีเยอะตอกโอ้เทียมเอาเลยใส่
กระเทียม ใช่
รู้จักคำว่าเลยไหม
ใส่ใส่ใส่
เอาอีก
นัวนัว
ใส่หมูก่อนก็ได้ถึงใส่น้ำไปสักนิด
อยากทุบอ่ะอยาก
งงงง
น้ำให้มันแห้ง
ทุบอยากทุบ
รู้จักไหมอันนี้มีดอะไร
อีโต้
เย่
มะม่วง
แมงเกิร์
เนยเนยสอนนี่เนยสอนนี่
มือเผา
อ๋อนี่ไงแม่แม่แม่ ใจ ใจ
อืมกลัวมันเด่น
นี่ นี่
เออเอาเนี่ยเอาซึ่งขอยซอยซอยไปเนี่ยพอนั่นเสร็จนะพอมันแตกอีกก็ซอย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 ไป
ใช่ใช่ใช่ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
เปิดกระทะเนี่ยยากที่สุด มันร้อนหรือยัง
ยัง ไม่ได้หอมอ่า
โอ้ยมาแล้ว
ใช้ได้
พอไป
ปกติรันทำอาหารให้ที่บ้านกินไหม
ไม่ค่ะ
หรอเคยทำให้ยูไดไหม
แม่ทำ ทำไข่เจียวอะ
แล้วยูไดชอบไหม
ไม่ แม่ทำอร่อยกว่า หนูทำกินเองถ้าหนูหิวหิวอะ แต่ปกติไม่เคยเลยอะไรเงี้ยแม่ทำให้ตลอด
เคยทำอาหารเมนูล่าสุด เมนูมีเมนูตัวเก่งนะ
หมูต้มผักกาดดองไก่ต้มขมิ้น
อืม
แล้วไก่ต้มขมิ้นอ่ะเราจะใส่พริกพริก
น้ำมูกไหลอะดิทุกคน
I got love, love. I got love. Some people say money gets you everything.
น่ากินมากเอาดีๆ เฮ้ย เพิ่งค้นพบว่าตัวเองก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่
แล้วเราก็ต้องล้างกระทะ
โอ้
ไปล้างหน้ามาเมื่อกี้ใช่ไหมพี่เคิล
อืม
พริกอะแสบหน้าเลย
ออกที่เข้าหน้าเหรอ
มันล้างมือล้างหน้าเลย
อ๋อ
แล้วพี่นิกกี้ก็ขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวเสริมหล่อ หนูยืนงอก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 
อืม
หัวมันหน้ามันตาเยอะไปหมดแล้วเนี่ย ทรงมันได้อยู่ปะหนูว่าทรงหนูมันได้อยู่นะ
พี่ว่าร้องเพลงเหมาะกว่า
อ๋อเป็นแม่ค้าไม่ได้
เนาะลองร้องเพลงดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าอยากเช่นร้องเพลงไอเนี่ยร้องได้ปะนกกรงหัวจุก นกกรงหัวจุก
นกกรงหัวจุกมันริก
มันริก
จกริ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 ก
จอกวิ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 ก
เอาเนยร้องได้ไหมเนยเนยร้องได้ไม่พอเนยเต้นได้ด้วย
เออ เออ
เสียง
เสียง
นกกรงหัวจุกมันริก
นกกรงหัวจุกมันริกใช่ไหม
อ่า
จอกค
จอก
ไม่
วิกควิก
วิกวิก
ห้าป่ะ
ควิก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 จอกจอกควิก
วิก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 
หอมมาก
ควิกควิกควิก
หอมเลยอ่ะ
พี่นิกกี้จะเต้นเสียงนกกรงหัวจุกเสียงนกกรงหัวจุกมันริก
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
กระดาษเช็ดชู่
จอกพริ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 ก
กระดาษเช็ดชู่แล้ว
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะที่นี่
ไหน
จริงๆเบคอนรันไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะเราใส่น้ำมันป่ะเนี่ย
ไม่มีอะไร
หนูไม่ได้ใส่
ไม่ใส่
เราเราแห้งๆเลยเราเราแห้งๆแห้ง
แห้งๆพี่รู้ป่าวว่าเบคอนเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
ๆฮะ
ใช่เพราะว่าพี่นิกกี้อ่ะ
ทำไมกะเพรามันเปียกจัง
มันอร่อยมันออกจากกุ้งน้ำมันออกจากกุ้งไม่ใช่น้ำมันน้ำเปล่า
ทำไมมันมันเยอะขนาดนี้วะ น้องได้กินไอติมกันยังอ่ะ
ยังกินของคาวก่อน
เอากิน
อะไรคะ อุ้ยขอบคุ
รันแม่แหนมใหม่อะรันแหนมใหม่รันซื้อมาแล้ว
แต่แหนมแม่แม่พี่นิกกี้อร่อยนะ
แอปเปิล
แหนมใหม่ดีกว่าซื้อมาแล้วคือของใหม่ดีกว่า
ใส่แหนมหมดนี่เลยดีไหมอะเยอะ
ชิ้นเดียวใช่ไหม
สองชิ้น
โอ้โหเยอะ
ไม่เยอะวันนั้นอะหมดถุงเลย
โอเคไม่เยอะไม่เยอะ
จริงอ่ะ
มันข้าวรวมพี่นิกกี้มาตักกินอย่างนั้นมันยังไม่ได้อุ่นด้วยซ้
บอกแล้วไงเนยเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่เกรงใจไงเห็นไหมล่ะเนย
เนยบอกแล้วเนยเนยเงียบ
กูไม่รู้จัก
ชื่อน้องเนยอ่ะ
ชีวิตกูไม่เคยมีคนเป็นแม่ค้า
อร่อย
ลูกศิษย์ป้าติ๋มอ่ะ
ที่ปกติ
เชฟเพลง
เจ๊เพน
ำอย่าอย่าเพิ่งกิน
เคยมีคนเป็นแม่ค้า
ลูกศิษย์ป้าติ๋มอ่ะ
ที่
ติ๋มอ่ะ
ที่
ติ๋มอ่ะ
ที่ให้ดูตอนแรกเหนื่อยมากสลบเลยตั้งนาฬิกาปลุกว่าเบคอนอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ เพราะอะไรวะหิวนะ
ทอดเนยทอด
เนยเอะเนยทอดหรือเนยเนยเฮ้ยให้มันแกดับอ่ะอ๋อมือคนคุยทอดให้มาใช่ปะทอดทอดให้ปะ
เอาอีกเอาอีกเอาแรงๆเลย
คลิกตรงเลขแปด
นี
อุ้ย่ มีอารมณ์มีอารมณ์ด้วยแบบไม่ได้ดั่งใจกูเลยนิกกี้ ใช่ไหม
ใช่
พี่นิกกี้อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดพี่เดี๋ยวมันกระเด็น
เชฟเรียบร้อยแล้วน้ำมันกระเด็น
ใช่เป็นความเชื่อที่ผิด
โอ้
เชฟจังหวะที่เชฟเผลอไอ้พวกแดกไอคอนอ่ะพี่เห็นนะ
จริง
มึงในปากมึงอะไมเคิล
จริง
ลองชิมพี่ลองชิม
ปากมันกันหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไมเคิลมึงอย่างนี้เลยมึงกลัวแบบมึงอย่างนี้เลยเมื่อกี้จังหวะที่เราจะเทอะ
หนูห่างแล้วนะเมื่อกี้
อย่าอย่าเอามือไป
ยังแสบไหม
อย่ามือไปโดน
โดนนะ
ยังแสบไหมหายยัง
น่าจะไหม้แล้วมั้งพี่
เอาเอาลืมต้องลืมตาในน้ำ
มันมันน่าจะไม่ไม่อย่าพี่
ได้ในน้ำไม่ได้เหรอ
มัน
มัน
ล้าง
จะพอ
แบบคันๆอะแต่มือพี่นิกกี้หรือเปล่าเนี่ย
ตาไง ไม่พี่ล้างสบู่สบู่แล้วไอติมไหมที่ซื้อมาแบบถูๆไหม
อย่าพี่อย่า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 
เฮ้ยอย่าอย่ายิ่งของ
ไหวไหมหรือเลิกแหนมเอาไง
ทำ
โอเคทำ
เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยไหว
ไหนดูดิแสบๆตรงไหนตอนนี้แล้วมันโดนตรงไหนเมื่อกี้น้ำมันโดนตรงไหน
ตามพี่
อืม
แต่แต่ไม่แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในใช่ป่ะ
ข้างนอกใช่
จังหวะปิดทันไง
โอเคก็ยังดีแต่ว่าไม่มันมันจะตกใจตอนแรก
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
หายยังหายแล้วเออระวังมาแล้วแรงมามาแล้วมาทำให้ดีกว่า
ได้ ล้างดีกว่า
ไม่ต้องล้างมาทำให้ทำให้ทำให้มาเดี๋ยว
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
ข้าวผัดแหนมนะ
กระเด็นเออเดี๋ยวมันกระเด็นมาพี่ทำให้พี่ทำให้
หนูจะทำเอง
อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำมัน
ไม่ต้องใส่น้ำมันแล้วนิดเดียว
เดี๋ยวแหนมมัน
แหนมเป็นมันแล้ว
อ๋อเออใช่ใส่ข้าว
สูตรยังไงนะสูตร
ใส่ไข่ก่อน
ใส่ซีอิ๊วใส่อะไรไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่นิกกี้อย่าเพิ่งถามหนูต้องค่อยๆทีละ step หนูบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งถามหนู
ให้พี่อยู่นี่หรือให้พี่ขึ้นไปเล่นเกม
<laughs> ง่ายนะ เฮ้ยใส่ใบกะเพราด้วยเหรอ
ไม่เห็นไทยเนยอ่ะ ทำไมเนยมาทำแล้วเนย
แม่ครัวหัวไข่
แม่
ทำเป็นด้วยเหรอ
แม่ทำเป็นค่ะ ใครอยากเอาไปเป็นแม่ บ้านบอกได้ โกลันเมื่อยแขน
แล้วต้องร้องเพลงเป็นปะ
น้องมาหั่นพริกอยู่
เป็น
อ๋อจะได้อารมณ์ดี
ใช่เขาบอกว่าคน ร้องเพลงเพราะจะทำอาหารอร่อยน้องโกลัน
ใช่
แต่เขาแม่ร้องเพลงตอนทำอาหารนะดิ
ได้ผัวแก่ก็เอาเถอะ ได้ผัวแก่ก็เอาเถอะ
เรื่องจริงนะเนี่ย
พี่เคิล
ไม่จริงไม่จริงเขาเล่น
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่ไหมเห็นเหมือนหนูใช่ไหม
อยู่ข้างล่าง
ตอนนี้ไม่กลัวร้อนแล้วกลัวไม่เสร็จ
เนยกินคนเดียวเลยนะเนยโอ้ยสงสารโกรันจังเลยมีแต่โกรันที่แบบว่าทำอาหารน่ะเนยนั่งกินคนเดียวเลยอะ
กินแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าเนยนั่งกินอยู่ในห้องอะมาแกะให้มันดู
เลอะ
เลอะเต็มผนังเลย
ถ้าเดี๋ยวเข้าตาใช้มีดดีกว่า
อันนี้ก็เดินเข้าตาแล้วร้องเลยพูดเลย
ที่ซิงบ้านกูเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใจจะขาดแล้ว
เล่นเกมมันไหมใครแพ้ล้างจาน
เออ
ดี
เอาไหมเล่นเกมมันไหมทุกคนเลยทุกคนเลยในนี้เลยใครแพ้ล้างจานโอเคโอเครันรันรันไม่ต้องล้างรันทำแล้วมา
ทำแล้ว
ทำแล้วอะไรกูเห็นนั่งกินกล้วยอยู่ในห้องนู้น
เนยเพิ่งไปกิน
ดูเหงื่อรันสิกับเหงื่อเนยสิ
เออ
แม่ครัวหัวใคร ใครอยากเอาไปเป็นแม่บ้านบอกได้
อ่ะเดี๋ยวก็หาว่านักน้องไม่เท่ากันอีกมา
ก็ไม่เท่ากันจริงๆอ่ะ
มามามาเร็ว
เข้าไปในกล้อง
ไม่อะ
มามาเล่นเกมกันแพ้ล้างล้างจาน
ไม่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 เอาไม่เอา
เอา
แม่ครัวหัวใคร
น้องปาปะ
ไอ้เปล่าวะทั้งหมดมีทั้งหมดยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ค่ะ
มึงจะออกทำไมวะไปรอด เหลือสี่คนมาดิก่อน
ครับผมหนึ่งสองสามสิบเค
สิบ
ให้กูล้าง
ห้า
ไม่เคยเลย
ยังไง
มึงกับกู
ได้พี่
ไปก่อน
จะให้
ไปก่อน
แล้ว
ผมก่อน
อ่า
ห้า
ศูนย์เฮ้ยช้าช้าช้าไอ้ไปข้างหลังเลยจัด
จ้าจ้าล้าง
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ผิด
จริงป่ะ
ผิดสูตรนะ
นี่
ใช่เนยบอกแล้วว่า
ผิดสูตรไม่ใช่จืด
อ๋อ
สูตรเขาสูตรเขา
ใช่ข้าวข้าวมันเละ
สูตรเขา
มันเปียก
ก็ทำสูตรเขาไปพูดผิดสูตรมันงอนนะ
เหรอ
ใช่ใช่
โอเค
น้องน้องมากินเลยมากินเลย
ใช่จะผัดเยอะมันกลุ่มยาก
ผัดเยอะ
ไหนชิมดิ
มีข้าวเปล่าปะ
มีค่ะแม่
อร่อย
รอบนี้ใส่พริกเยอะขึ้นมาก
อร่อยเลยร้านโคตรอร่อยเลย
ๆพี่นิกกี้อย่าเวอร์
เอาจริง
จริงหรือไม่จริง
จริง
อันไหนน่ากินสุดพี่
กะเพรากับดูไม่ค่อยน่ากินมากดูสีไงไม่รู้อะอร่อยเหรอเอออร่อยนะทำไมใครทำ
เอาเนยช่วยเนยเนยช่วยปรุงกันอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้อร่อยมากนะแต่ก็อร่อย
โอเค
รันปรุงคนเดียวพี่รันปรุงคนเดียว
ไอ้เหี้ยอร่อยว่ะ
สองมาตรฐานชัดๆไม่ใช่สองหกสิบ
อุ้ย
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 กล้าพูดด้วยเหรอ
ชอบงอนชอบงอนร้านเนยอะชอบงอนพี่
จริงเหรอ
อืมงอนดิ
ไม่แกล้งงอนจริง
พี่ชอบแกล้งพี่แกล้งเล่นแต่เนยงอนจริง
เออ
รู้ไหมว่าไหนอร่อยสุด
อันไหน
ข้าวสวยเบคอน
พี่นิกกี้ร่วงเข้าไป
ต้องเรียกหนูมาทำแล้วนะ
มาเองเปล่า
พี่นิกกี้นั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเคข้าวผัดแหนมอร่อยมากอร่อยกว่าแม่ทำอีกอะ
เขาหลิบตาแม่
ยิ้ม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยิ้ม
ไม่รู้ไม่รู้
แม่น้องรันบอกแม่ชอบเข้ามาดูน้องรันไล่ขายของ
ก็ดูนะ
เริ่มพูดคล่องมาพูดเก่งขึ้นแต่พูดมั่วฮะ
พูดผิดพูดถูก
อร่อย
แต่มาม่าอร่อยมาม่าอร่อยสุดละ
ผัดกะเพราก็อร่อย
ขอบคุณค่ะพี่นิกกี้ชอบอะไรมากสุดคะ
ที่อร่อยแบบสุดๆเลยนะที่ชอบมากเบคอนทอดข้าวเปล่า
แม่สาวค่ะ
ข้ามเลย
อันไหนอร่อยสุดคะ
ใบกะเพราเนี่ย
เดี๋ยวนี้เป็นนะพี่ข้ามนะ
ข้าม
เนี่ยข้าวเปล่าอร่อย
เก่งอันนี้เก่งเก่งมากอันนี้เก่งมาก
อร่อย
แล้วอันนี้อะค่ะ
ไอ้นี่เหรอแม่อร่อยกว่า
อ้าว
อ้าวไม่ไม่แต่ถ้า
เพราะว่าเพราะว่าแม่เราจะผัดแห้งแล้วก็
ใช่แม่ผัดแป๊บเดียว
คนละแบบแต่ถ้านิกกี้ชอบชอบแบบ
เออนิกกี้อาจจะชอบเปียกๆแม่ชอบแห้ง
อร่อยมากอันเนี้ยแต่เหลือเยอะ
เพราะว่าใส่พริกเยอะรอบนี้ใส่พริกเยอะ
โอเคใช่พริกเยอะวันนี้ชอบอะไรมากสุดแล้ว
กะเพรา
เบคอน
เบคอน
จะไม่แต่กะเพราพี่ชอบแห้งๆเหมือนกัน
ใช่กะเพรามันต้องแห้ง
อันนี้มันเหมือนแบบกะเพราแบบสมัยเราเรียนหนังสือนะ
ใช่ครับ
เราข้าวแกงอะตักราด
ใช่
น้องบาว
ครับ
จะแดกคากันนะตอนนี้กูดูออกนะชอบอะไรมากสุด
อุ้ยไอติมอร่อยมาก
นี่ไอติมซะแล้ว
ผัดกะเพราก็อร่อยพี่แต่ว่าสำหรับผมมันอาจจะเผ็ดไปนิดนึง
อะไร
ข้าวผัดจริงไอพอแบบกินกับแหนมอะโคตรโคตรอร่อยเลย
เออ
ใช่ใช่ใช่
น้องข้าวชอบได้มากสุด
ชอบกะเพราค่ะ
กะเพรา
อุ้ย
เพราะตัวเองทำมาดิ
เพราะเนยทำ
อ่า ไมเคิลอ่ะ
ข้าวผัดพี่
เออเออไมเคิลชอบข้าวผัด
ทำข้าวผัดเพื่อพี่ขึ้นเลย
เออ
เนย
โอ้ยหลายเรื่องเว้ย เอาไปกิน
โอเค วันนี้นะคะทำกับข้าวทั้งหมดสามแล้วก็รวมเบคอนเป็น
สี่อย่างสองชั่วโมงกว่าแล้วทำมานานมาก
โอ้โหนานมากนะถือว่านานมาก
นานมากนานมากตั้งใจมากรู้เยอะเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะนี่คือโกลันกับพี่นิกกี้ทำกับข้าว อี พี สอง
จ้าถ้าลูกค้ากับข้าวอะไรอยากเข้าโกลันเข้าได้นะครับมานะโกลันนะรับไปเนี่ยพวกน้ำปลาซีอิ๊วอะไรนะ
เออนะนะเขาใช้อยู่แหนมด้วยนะมีแหนมด้วยนะ
เนยกินไอติมรันจะหมดแล้วนะ
แค่นั้นละเรื่องนี่
แต่เนยกินจะหมดแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยไปแจม
ซื้อให้โกลันนะแต่เนยกินน่ะ โอ้ย
เขาบอกว่าเอามาแบ่ง
คนบ้านกูนี่แดกกันหมดเลยอ่ะโอเค
โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ปั่นวิวกันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน
จ้าโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ร้านกินไอติมเร็วเนยแย่งกินหมดแล้วร้าน
อร่อย